ประเทศไทยได้พูดถึงการปฏิรูประบบการศึกษามานานแรมปี แต่เอาเข้าจริงก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงให้เห็นเด่นชัด แม้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ทุ่มงบประมาณประจำปีไปยังกระทรวงการศึกษาเป็นสัดส่วนที่สูงกว่าหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งสำนักข่าวบลูมเบิร์กวิจารณ์ว่าไทยยังคง overspends and underdelivers คือยังใช้งบมากเกินไป และยังได้ผลไม่ดีเท่าที่ควรจะได้ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะเห็นข้อเรียกร้องของเหล่านักเรียนนักศึกษาที่อยากจะให้มีการปฏิรูปการศึกษา แน่นอนว่าบลูมเบิร์กรายงานถึงข้อเรียกร้องอื่น ๆ ของผู้ประท้วง แต่ประเด็นที่เกี่ยวกับสถาบันการศึกษาของไทย กลับเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาวิเคราะห์ ว่าระบบโรงเรียนไทยนั้นเข้มงวดกับเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการแต่งกายหรือทรงผม แต่กลับเพิกเฉยพฤติกรรมครูผู้สอนบางคนที่ชอบกลั่นแกล้งนักเรียน และสุดท้ายก็ไม่ได้ให้ผลอะไรที่เป็นประโยชน์ นักวิเคราะห์ระบุว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องมีการตัดขั้นตอนระบบราชการ ต้องมีการกระจายอำนาจมากขึ้น และให้อิสระในห้องเรียนมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้กับนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ แต่ก็ยังให้ความดีรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการณัฐพลทีปสุวรรณที่ออกมารับฟังนักเรียนมัธยมปลายที่ประท้วงอยู่หน้ากระทรวง แม้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม กระทรวงศึกษาธิการมักได้งบประมาณอยู่ที่ราวๆ 20% ฟังดูเหมือนมากมาย แต่สัดส่วนใหญ่ๆนั้นเป็นเงินเดือนข้าราชการบลูมเบิร์กวิจารณ์ว่าครูก็ยังคงได้เลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าผลสุดท้ายคุณภาพนักเรียนจะออกมาเป็นแบบไหน เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา ได้ประเมินทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ของนักเรียนจากหลายประเทศทั่วโลก พบว่าคะแนนเฉลี่ยนักเรียนไทยทั้ง 3 ด้านต่ำกว่าค่าเฉลี่ย และยังลดลงกว่า 4 ปีก่อนหน้า เมื่อจัดอันดับระดับความมีประสิทธิภาพหรือ proficiency ประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ 74 จาก 100 ประเทศ ความเปลี่ยนแปลงด้านการเมืองไม่ช่วยให้สถานการณ์ในอุตสาหกรรมศึกษาของไทยดีขึ้น ในรอบ 2 ทศวรรษที่ผ่านมา รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการจะอยู่ตำแหน่งเฉลี่ยคนละไม่ถึง 1 ปี และความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นอย่างผิวเผินเท่านั้น เมื่อปี 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สัญญาว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับระบบการศึกษา เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ระบุว่าต้องดึงภาคเอกชนมาร่วมขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง และต้องเปลี่ยนแปลงทั้งครูและนักเรียน
การประเมินครูมันอยู่ที่คำว่าประเมินว่าครูเนี่ยอยู่กับนักเรียนอยู่โรงเรียนมากน้อยเพียงใดอันดับที่หนึ่งอันที่สองผลการสอนของเขาเป็นยังไง นะยิ่งวันนี้มันต้องมีการสอนสองอย่างด้วยกันคือการสอนในห้องเรียน การสอนนอกห้องเรียน การสอนใน อะไรล่ะในระบบดิจิตอลทั้งหมดมันต้องเตรียมคนเหล่านี้เตรียมครู นะขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมนักเรียนไว้ด้วย
แต่บลูมเบิร์กมองว่าสิ่งที่กลับเกิดขึ้นจริงคือการผลักดันคุณค่าและศีลธรรมของไทย และแทบจะไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรตามสมัยศตวรรษที่ 21 หรือไม่มีการกระจายอำนาจอย่างที่ควรจะเกิดขึ้น สิ่งที่ชัดเจนคือความพยายามของรัฐบาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนั้น สร้างความเปลี่ยนแปลงน้อยมาก แม้แต่มาตรการที่ไม่ควรจะซับซ้อนอย่างระเบียบทรงผมที่มีมาตั้งแต่ปี 2515 ก็กลับถูกทำให้เข้มงวดขึ้น ในขณะที่ความพยายามที่จะมีระบบการศึกษาโดยมีเด็กเป็นศูนย์กลางกลับไม่เกิดขึ้น และยังย่ำอยู่ที่การเรียนรู้โดยการท่องจำตามครู คำถามสุดท้ายคือเราคิดอย่างไร ที่แค่การผ่อนคลายกฎระเบียบทรงผม ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆมองว่าเป็นชัยชนะได้ ทั้งๆที่เรื่องระเบียบทรงผมไม่ได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงของสิ่งที่ควรจะต้องถูกปฏิรูปเลย